ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ให้เงินคนสิบบาทยี่สิบบาท ถ้าเราให้เขาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมึงจะเอาเงินไปซื้อเหล้าหรือเปล่ามึงจะเอาเงินไปเล่นยาหรือเปล่ามึงจะเอาเงินไปเล่นการพนันหรือเปล่า ถ้าแบบเนี้ย เราก็ไม่มีความสุขแต่ถ้าเรามีความสุขที่อยากจะให้ให้ไปแล้วเขาอยากจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาจบ แค่นั้นเอง อันนี้คือผม และผมก็ไม่ไม่เคยดูดวง ไม่เคยไปดูดวงไม่เคยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ต้องไปขอตรงนู้นต้องไปขอตรงนี้เวลาที่จะทำอะไรก็ต้องดูฮวงจุ้ยดูวันเวลาดูตกฟากอันนี้ผมไม่เคยดูเลย อยู่ที่ความพอใจผมล้วนๆเลย จริงๆผมเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนที่คนตื่นธรรมอีก แต่ที่คนตื่นธรรมพูดทั้งหมดอะ อันนั้นคือผมทั้งหมดเลยแต่ผมไม่ได้ว่าเพิ่งจะมาปฏิบัตินะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่ถ้าแฟนผมเนี่ยเขาอยากจะไปทำบุญไปนู่นไปนี่ผมก็พาเขาไปนะเพราะผมถือว่า ความสบายใจของเขาความสุขใจของเขาและเราไม่ได้เดือดร้อน นะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเฮ้ยเราเดือดร้อนเรื่องอะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่จะมาผมจะไม่มาแบบเฮ้ยไปคนนั้นเป็นคนนี้อะไรเงี้ยคือผมถือว่าแต่ละคนใช้ชีวิตของเขาแต่ละคนเราไม่เข้าไปยุ่งกับเขาถ้าเขาไม่เข้ามายุ่งกับเรา นะ ทำไมตอนนี้ทำไมตอนนี้คืออะไรครับ แล้วการที่ว่าคนนั้นดูหมอแม่นคนนี้ฮวงจุ้ยคนนี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยนะครับผมบอกเลยครับถ้าไม่ถามผมผมก็ไม่ตอบแล้วเขาผมก็ไม่ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะผมถือว่าต่างคนต่างอยู่นะครับแต่ละคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปเป็นความเชื่อของเขา สุดท้ายแล้วเมื่อเขาประสบเองเขาก็จะทุกข์ของเขาเอง และเชื่อเถอะครับจงเชื่อเอาไว้อย่างหนึ่ง เราอย่าไปเตือนใคร นะครับเราอย่าไปเตือนใครในเรื่องของความเชื่อเด็ดขาด เพราะอะไรครับเพราะเราจะเป็นผู้ร้ายทันที นะเพราะเราจะเป็นผู้ร้ายทันที เช่นนะครับเช่นสมมุตินะครับมีการไลฟ์ขายทองนะครับอ่ามีการไลฟ์นะครับมีการไลฟ์สดนะครับบอกว่าราคาสินค้าเนี่ยนะครับ อ่าสบู่สามก้อนเนี่ยสองร้อยเก้าสิบแปดบาท แล้วในกล่องนั้นเอาเงินใส่ไป หนึ่งพัน บาทเอาเงินใส่ให้เห็นเลย หนึ่งพัน บาท ถ้าเราไปบอกเขาว่าเฮ้ยเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่จริงหรอกนะครับไอ้สองร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบแปดบาทเนี่ยนะครับแล้วในกล่องจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยแล้วได้สบู่อีกสามก้อนเนี่ยจ่ายเงินแค่สองร้อยเก้าสิบแปดบาทเนี่ย เราไปบอกเขาเตือนเขา เขาจะบอกว่าเราว่าอะไรรู้ป่ะ ขัดขวางความรวย เราขัดขวางความรวยเขา นะครับคิดร้ายนะสิ อุ้ยเขาแจกจริงอย่างงุ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเตือนเขา ปล่อยให้เขาสูญเสียเองอ่ะดีดีที่สุดแล้ว เขาจะได้รู้รสชาติ เพราะถ้าเราพูดถึงหลักของความเป็นจริง เราพูดถึงหลักการเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่วันนี้คุณจะจ่ายเงินสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไอ้สองร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทเนี่ยแล้วคุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทกลับมาเนี่ย มีพ่อค้าแม่ค้าที่ไหน เขาทำกัน จริงป่ะครับ นะไปจ่ายเงินสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ได้แบงค์พันมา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 ใบเนี่ยผมถามว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนตรรกะง่ายๆเลยครับมันเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องของการไลฟ์ขายทองเนี่ยโหราคานะครับประมาณโอ้ยสามสี่หมื่นมาขายในราคาสองหมื่นแล้วคนไปซื้อเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ใครจะซื้อของสี่คอทองสี่ราคาสี่หมื่นมาขายในราคาสองหมื่น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะ ถ้าเราอยู่บนเราตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของความจริงอ่ะเราจะไม่โดนหลอกแล้วเราจะไม่โดนโคเราจะไม่โดนเสียรู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บนความจริง นั่นแหละครับจะโดนหลอกเรื่อยๆครับ ฝากเอาไว้นะครับอันนี้นะครับเตือนเอาไว้นะครับ เพราะสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือเรานั่นแหละ พวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายหรูหรา และผมก็บอกเลยครับว่า วันนี้คนรวยคนมีเงินมีทองนะ่ะเขาไม่เอามาโชว์หรอกครับ เขาไม่เอามาโชว์หรอกครับ ตอนนี้นะครับเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่น้ำเริ่มลดนะครับก็ไปที่สารพีต่อ ครับ <coughs> น้ำมันจะยอยไปเรื่อยๆนะครับ หาของขายหน่อยพี่แอด เอฟ ซี อืม หาหาหมายหมายถึงให้ผมเอาสินค้ามาขายเหรอครับ <coughs> หรือว่าไงครับหมายถึงให้ผมหาสินค้ามาขายเหรอครับ ใช่ใช่ใช่ไม่เอาครับ บอกเลยไม่เอาครับ ไม่เคยคิดเลยนะครับไม่เคยคิดจริงๆนะครับ เพราะอะไรครับ ของตัวเองไม่ครับคือผมอะ ก่อนที่จะมาอยู่ตรงจุดเนี้ยก่อนที่มาทำเนี้ยผมเป็นเซลแมนมาทั้งชีวิตยอมรับเลยครับ ผมเป็นเซลแมนมาทั้งชีวิต ขายของมาทั้งชีวิตอะไรมาทั้งชีวิต แต่ถึงณตอนเนี้ยนะครับหลายๆคน บอกว่าเอ๊ะเนี่ยผมก็มีคนติดตามตั้งเยอะแล้วนะครับเวลาผมพูดผมไลฟ์เนี่ยก็มีคนอะไรต้องเยอะต้องแยะแล้วทำไมไม่เอาของมาขาย นะครับ อดออมแทบตายสุดท้ายเอาไปให้เขารวยง่ายๆเลยใช่ครับคุณเมาส์ทำไมถึงไม่เอาของมาขายอย่างงู้นอย่างนี้ ผมว่า อ่าเหมือนกับเรายังรู้สึกอิ่มตัวอยู่กับเรื่องของการขาย นะครับ เหมือนกับเรารู้สึกอิ่มตัวกับเรื่องของการขายแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนเนี้ย อ่าสำหรับผมนะผมต้องมองว่าสำหรับผมนะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผมอาจจะมีแนวคิดไม่เหมือนคนอื่นเขานะ คือผมคิดว่าวันเนี้ย ผมอยู่ผมได้สบายๆแล้ว โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องขายของ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องขายของ เพราะการอยู่ในโลกโซเชียล เราไม่จำเป็นต้องขายของ เราก็สามารถสร้างรายได้จากโลกโซเชียลได้โดยที่เราไม่ต้องขายของแม้แต่ชิ้นเดียว เราก็สามารถทำได้ อยู่ที่เราเข้าใจหรือเปล่า อยู่ที่เราตั้งใจทำหรือเปล่าอยู่ที่เรามุ่งมั่นหรือเปล่า นะครับหรือถ้าจะเอาของมาขายเนี่ย มันก็ขายได้ แต่ มันต้องเลือกเอาไง ระหว่างจะไปทางขายของ นะครับหรือ จะอยู่แบบสบายๆแบบนี้คุณลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องไปทางขายของผมอาจจะต้องหาสินค้าที่เรียกว่าหมดอายุ อ่าเขาเรียกอะไรมีอายุที่ยาวนาน มีอายุที่ที่ยาวนานหรือไม่ก็ขายของตามกระแสไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดไปขายให้คนอื่นเขา คนอื่นก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้มากกว่าแต่เราต้องเหนื่อยมากกว่าอันนี้คือมุมมองผมนะ <coughs> แต่ถ้าเราสร้างแบรนด์ของเราเอง นะครับสร้างแบรนด์ของเราเองในการสร้างแบรนด์ใหม่ๆเริ่มต้นๆใหม่ๆเนี่ย เราจะต้อง นะครับมีเงินทุน เราจะต้องลงทุนและเราต้องแบกสต็อก แล้วก็ไอ้นี่ไป สุดท้าย เราอาจจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ขายของได้ เพราะเดี๋ยวไม่งั้นของเราจะเสียหายไม่งั้นของเราจะหมดอายุ เราอาจจะพลาด ในจุดยืนของเราไป สุดท้ายความเป็นตัวตนของเราจะไม่มี แต่วันนี้ถามว่าเราเดือดร้อนอะไร อยู่แบบสบายๆดีฝ่าไม่ต้องหาเรื่องปวดหัวถูกต้องครับคุณเมาส์ คำถามคือตอนนี้ เราเดือดร้อนอะไร ถ้าเราไม่เดือดเดือดร้อนอะไรทุกวันนี้เราอยู่ของเราอย่างสุขสบายดี happy ดีอะไรดี คำถามคือ จะดิ้นรนไปทำไม จะดิ้นรนไปเพื่ออะไร เราไม่จำเป็นจะต้องรวย ร้อยล้านไม่ต้องรวยต้องรวยพันล้าน แต่แค่เรามีความสุขในทุกๆวันไม่เป็นหนี้เป็นสิน อยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากจะไปไหนก็ได้ไปอยากจะทำอะไรก็ได้ทำ แบบนี้ เรามีความสุขมากกว่าหรือเปล่า ทุกครั้งทุกวันเราสามารถยิ้มได้ทุกวันเราสามารถหัวเราะได้ทุกวันเราสามารถมีความสุขได้ ไม่ดีฝ่าเหรอ อันนี้คือมุมมองผมนะ อันนี้มุมมองผมนะแต่อนาคตอาจจะคิดทำสนุกสนุกอะไรอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ผมว่า ผมมีความสุข อยู่กับสิ่งนี้ แล้วเช้านะครับ ตื่นขึ้นมา ก็เข้าไปดู ในอินเทอร์เน็ต ข่าวนั้นข่าวนี้อ่านข่าวนั้นข่าวนี้ไปฟังคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้อะไรอย่างนี้พอประมาณเที่ยงเที่ยง ก็เอาข้อมูลทั้งหมด มาวิเคราะห์แล้วทำเป็นคลิปทำเป็นคลิปแล้วก็ลง นะครับทำเป็นคลิปแล้วก็ลง ลงในช่อง YouTube นักรบไม้กระดก ทุ่มครึ่งก็มาไลฟ์สด ในช่อง TikTok แล้วก็พูดคุยไปอะไรไป หลังจากนั้นเมื่อลงเสร็จแล้วก็เอาคลิปที่เราไลฟ์สดทั้งหมดเนี่ยตัด ตัดเป็นคลิปละสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีไปลงเอาไว้ในช่อง YouTube นักรบไม้กระดกต่อ นะครับ ถึงเวลาก็นอนพักผ่อน ชีวิตก็อยู่แบบนี้